ท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมนายแมวซ่าเอ้ยทุยอยู่กับผม M My Trip นะครับ MYTRIP นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น เกม Mobile of Legends กันนะครับวันนี้ผมก็จะมา เล่นแรงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะมาไต่แรงนะครับเพิ่งอยู่แรงไก่อยู่เลย <laughs> คนอื่นเขาไปแรงอันนี้กันหมดแล้วแรง แพะแรงเสือ อะไรกันหมดแล้วนะครับ แต่ผมยังเพิ่งอยู่แรงไก่อะโคตรกากเลย โอเคงั้นรอก่อนนะครับ โอเคเอาเป็นว่าเก็บแรงทีหลังก็แล้วกันผมรอมาตั้ง3 นาทีกว่าแล้วนะโอเคงั้นเราจะไป คลาสสิก โอเค เอาอะไรไปดีเอามิยะไปไหม เอามิยะไปไหมทุกคน เอามิยะไปดีกว่า หรือว่าจะเอาเนียทอไป มิยะนั่นแหละโอเค ซึ่งผมถ้าเกิดผมเล่นกากนะครับ ไม่ค่อยจะเก่งมาก โอ้ฝั่งมันก็เอานิมิยะไปอ่ะ ฝั่งมันมีคาริน่าด้วย แล้วก็มีไซคลอป มิยะบันมอนอลิสคาริน่าคาริน่านี่น่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดใน กลุ่มมัน เฮ้ยแต่ ลาฟาเอลก็โหดอยู่นะ เล่นกลางครับจังหวะนี้เราจะต้องเล่นกลาง เอ้ยเดี๋ยวเขาให้เราไปเลนนู้นนี่หว่าเพื่อจะได้รับตังค์เพิ่ม ให้เพื่อนรอเราด้วย เราเล่นไม่เก่งนะเพื่อนหามเราด้วย ลาฟาเอลรอหน่อย โอ้มาสองเลยเหรอ โอ้ลาฟาเอลลาดหรือว่าลาฟาเอลฆ่าก็ไม่รู้ ฟาร์มก่อนนะครับ โอเค วู้คารีน่ามา ตัวที่โกงที่เกือบที่สุด มาสิ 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 คารีน่า โอเค ที่จริงคารีน่ามันก็ไม่โหดมากเท่าไหร่นี่ ไม่มีเพื่อนมากับเราเลยเหรอ เพื่อน ใครก็ได้มากับเราหน่อย ไปฆ่าไซคอบดีกว่า นั่นนั่นนั่นโอ้ยโดนดัก แอะ โอ้ยโดนดัก ดีนะที่มัน reload รอนไม่นาน สวยเพื่อน อลิส เราจะไปฆ่าอลิสกัน โป้ง นั่นนั่นนั่นไซคอบมาไซคอบมา มาดิไซคอบ เฮ้ยอลิสมาอลิสมา เพื่อนจัดการอลิสให้หน่อยเราไม่เก่ง เราไม่เก่ง โอ้เฮ้ยคารีน่ามา กูจะตายแล้วเพื่อนช่วยด้วย สวย จะได้นอนนะ
เปื้อนอะไรนะครับ
โอเคนะครับโน่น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 โป้ง ตาย นี่แหละนี่แหละนี่แน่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  นี่แน่สองตัวติด นี่นี่แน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 ่คารีน่า คารีน่าจะไปไหนมันจะตายแล้วนะคารีน่าน่ะ ช่วยเราด้วย อุ้ยใส่ขอบมาใส่ขอบมา โคตรชุลมุนเลยเพื่อนโดนขัง
นายนี่บอกค่อยสวยนะเนาะ จะเอาไหมเนี่ยเอาไปพอละมั้งเอาสองอันก็พอแล้วมันเกะกะหรือเปล่า
เยอะอลิสอลิส โป้ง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  ทำไมเรากากจังเลยหรือว่าอลิสมันโหด คอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าเกิดทุกคนคิดว่าอลิสโหดหรือว่าผมกากเอง แต่ผมว่า นิวรูปเอ็กดีน่าจะคอมเมนต์ว่ากาก คารีน่ามา คารีน่าดิ <laughs> พูดผิด เอาไปเลย สวย มาแล้วมันมามาแล้ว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 โป้ง โป้ง
โอ้ย น่าซ่าก็
เดี๋ยว อีกนิดเดียว นี่ผมคิดอะไรอยู่เนี่ย เมื่อกี้จะเอาป้อมให้ได้เลย <laughs> แต่ไม่ได้อะใช้ skill หนึ่งแล้วอะ ขนาดใช้ skill หนึ่ง ยังไม่ได้อีกไปเร็ว ไปเร็วราฟาเอล
ตาให้ตาล้มเลยนะตา อ๋อ เสียงนายมันออกนี่ใช่ไหม แล้วก็
บ้องตายนั่น เอ้ยทำไมมันแรงจัง
ได้อย่างนี้มันจะเสียบกันได้บ่เลยนะ หูฟังมันก็จะออกนี่เหมือนกันมันก็ออกไปเข้าโน่นน่ะไง มันก็จะไปเข้ารถเนี่ยเสียบแบบเนี้ยนายก็มันต้องมี
ตาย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 ไหมตายไหม โอ้ยลาดอ่ะ อย่างน้อยคาริน่าเราก็ตาย ตาย นี่แน่ มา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 แล้วมาแล้วตูม ใครลาดเนี่ย
เดินไปไหนไม่ได้ไหน รู้แล้วไป
ไหนของเราครบยังเหลืออีก3อัน ป้อมเราแตกไปแล้ว1ป้อม เพราะฉะนั้น เราฉายเดี่ยวยังไม่ได้ นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย ก็บอกอยู่ว่าฉายเดี่ยวยังไม่ได้อย่าเพิ่งใส่ขอบ อยากเจอเหรอ อยากเจอเหรอ
อ๋อ มันให้จะบอกใครกิน
อยากเจอเหรออยากเจอเหรอ โอ้ยลาดไอ้ นี่ผมโคตรเกลียดไอ้คนลาดเลย
กินข้าวเดี๋ยวยายจะกิน
กวาดกลางเลย โป้งตาย
จะไปซ่อมลูก
วาร์ปก่อน อุ้ยอลิสมาอลิสมา ช่วยด้วย แล้วอย่าไปใส่เดี่ยวกับเขามากนะครับเดี๋ยวเราตาย ชนะชัวร์ ฆ่า11ตาย2ช่วยฆ่า4ทุกคนไปเอาเลยไหม ไปเอามังกรไหม โน่นโน่นโน่น มันต้องฆ่าสักคนบ้างล่ะ มันต้องฆ่าสักคนบ้างล่ะ โอ๊ยโดนมิยะฝั่งมันค่ะ โอเค ดูท่ามิยะตอนวิ่งสิ บ่าเราจะไปตัวตัวกับไซคอบกัน ศพเรียงรายมาเอ้า เพื่อนเราบอกว่าจะไปตัวตัวกับไซคอบนายไม่ต้องมาเสือกอลิสมาเพื่อนช่วยด้วยเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าไม่ต้องมาเสือกอะไรครับเนี่ย โป้ง
ตัวนึงกินอีกตัวนึงร้อง
อะไรครับเนี่ย
กินอิ่มแต่คนอิ่มอย่าไปยุ่งกับเถอะวะ คนกินเถอะ
ศัตรูยอมแพ้ สวย ฮู้ ชนะแล้วใครเป็น MVP เอ่ย เย้ผมเป็น MVP นี่มิยะเป็น MVP เพื่อนคนอื่นก็ เพื่อนคนอื่นเขาฆ่า3ฆ่า6ฆ่า0อนุกาศฆ่า0เยี่ยม ขอบคุณมากเพื่อนเราติดตามให้ โอเค เอาละครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย อู้ อะไรเนี่ย ได้ skin ไลลา บ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บสะจุ๊บ อะมุบมุบ